ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ สำหรับ ใบงานเสริมนะคะตรงนี้ก็ให้ตรงนี้ถ้าเด็กๆยังเขียนชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันต้องกดแป้นพิมพ์นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคุณครูรู้อยู่แล้วก็ส่งมานะคะบางเนาะทีนี้เด็กๆดูนะคะเราจะเริ่มมาฝึกการผสมคำเพราะเราจะเริ่มทราบแล้วว่า รูปของ นะคะ ตัว รูปภาพตัวนี้นะคะแทน พยัญชนะไทยนะคะอย่างเช่นภาพงูก็จะเป็นพยัญชนะรูปพยัญชนะรูปใดคะก็เป็นรูปงองูใช่ไหมคะคุณครูจีสอนไว้แล้วว่าสระอานะคะเหมือนคันล่มจำได้ไหมนะคะสระอาเนี่ยจะคล้ายๆคันล่มเลยนะคะ จะคล้ายๆคันล่มเลยใช่ไหมนะคะเพราะนั้นเราก็ งองูนะคะ แล้ว ตรงนี้นะคะเป็นรูปงูใช่ไหมคะเราก็คลิกตรงนี้ค่ะแล้วก็ พิมพ์งองูโอ้ยไม่ใช่งอนี่มันวแหวนนะคะงองู พิมพ์งองูนะคะ แล้วก็นำสระอามาใส่นะคะ จะอ่านว่างออางา งองูตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะคุณครูขอ เขียนตัวนี้ก่อน นะคะ งองูตัวนี้ งูตัวนี้นะคะ มาจากไหนนะคะงองูตัวนี้มาจากไหนก็มาจากรูปงูตัวนี้นะคะก็เอามาใส่ เป็นพยัญชนะนะคะเพราะว่าเขาแทนด้วยรูปของพยัญชนะนั่นเองก็เป็น งองูสระอาอ่านว่างออางา ต่อไปนะคะข้อที่สองเป็นรอยน้ำนะคะ เป็นภาพอะไรคะเป็นภาพลิงเพราะฉะนั้น จะต้องแทนด้วยพยัญชนะตัวใดคะ เด็กๆก็คลิกตรงนี้นะคะแล้วก็แทนด้วยรออะไรคะ รอ ลิงค่ะแล้วก็เอาสระอะไรมาคะ สระอานะคะจำไหมคะอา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 นะคะ นะคะ อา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 ถือล่มมานะคะคุณอาถือล่มมานะคะแล้วก็ใส่สระอา รอลิงสระอาอ่านว่ารออารานะคะต่อไปข้อที่สามรูปยักษ์ก็จะเป็นตัวอะไรคะ คุณครูจะทำให้ดูแค่สองตัวเนาะ รูปยักษ์ก็จะเป็นตัวอะไรคะก็เป็นยอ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 หญิงได้ไหมไม่ได้นะคะต้องเป็นยอ ยักษ์นะต่อไป รูปภาพอะไรคะรูปภาพหนูก็จะเป็นนอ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  หนูนะหนูผสมกับสระอาแต่ตรงนี้นะคะต่อไปรูปไข่ ไข่จะเกิดก่อนไก่หรือว่าไข่จะเกิดก่อนไก่นะคะอันนี้เป็นรูปไข่นะคะแล้วก็เอาขอไข่มาใส่กับสระอาตรงนี้นะคะต่อไปเป็นรูปหีบนะคะหีบใส่ผ้าหีบใส่ทองคำมากนะคะก็เอาหอหีบใส่หอหีบมาใส่ตรงนี้นะคะแล้วก็เอาสระอามาใส่ก็อ่านว่าหออาหา ต่อไปเราเห็นภาพเต่าแล้วเต่ามันมีสี่ขา เดินไปเดินมามันต้องว่าปุบปุบปูปูนะคะก็จะเป็นต่อเต่ามาเติมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตออา ตานั่นเองนะคะเด็กๆก็อย่าลืมไปนะคะนะแล้วก็ไปตรวจ เหมือนเดิมเนาะนะคะอย่าลืมนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะลบก่อนนะ จะลบก่อนนะคะ อันนี้ให้ดูตัวอย่างไว้แค่อันเดียวพอเนาะโอเคนะคะ ต่อมานะคะ อีกอันใบงานอีกหนึ่งใบนะคะ ตรงนี้คือสระอีนะคะเด็กๆพูดพร้อมกันนะคะเหมือนหลังคาบ้านนะคะ เด็กๆดูนะคะ ครูจะวาดรูปให้ดูก่อน นะคะ ตรงเนี้ยสระอีเนี่ยเหมือนหลังคาบ้านเลยนะโอ้อันนี้วาดไม่ได้ เห็นนะคะทำไมไม่ให้วาดนะ เดี๋ยวครูลองเขียนดูดิอ๋อเขาไม่ให้เขียนจริงด้วยนะเพราะว่ามันเป็นรายบทชีต หรือว่าเดี๋ยวครูจีเติมสีก่อนนะ เด็กๆดูนะคะ อันเนี้ย เดี๋ยวนะเอาใหม่ไป สระอีให้เด็กๆจำง่ายๆนะคะพูดตามนะคะ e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  เด็กนะคะ มีบ้านหลังหนึ่งนะคะ บ้านหลังเนี้ยนะคะ บ้านหลังเนี้ย พูดเอาคนละสีดีกว่าเนาะ เอาใหม่ นะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังนี้โค้งๆหน่อยเนาะ นะ เวลาเราเขียน นะ แล้วก็มีเสาทีวีด้วยนะโอ้ไม่ใช่สวยเลยใหม่ นะ เราเขียนสระอีเราจะเขียนบ้างหน้าก่อนนะคะแล้วก็โค้งไปบนหลังคา นะแล้วก็ขีดตรงๆหนึ่งขีดนะคะก็คือเสาทีเหมือนเสาทีวีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปอะไรนะ นะคะคุณครูเปลี่ยน เสาก่อนนะสีอื่น อันนี้คือตัวบ้านนะคะ อันนี้คือตัวบ้านนั่นเองนะ ก็เปิดประตูนะเดี๋ยวจำนะคะ สระอีเหมือนหลังคาบ้านมีเสาทีวีด้วยนะคะเสาทีวีอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กเขาก็กำลังนั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้ มาดูทีวีตรงนี้ นะ นั่งดูทีวีตรงนี้นะคะสระอีเหมือนหลังคาบ้านเด็กพูดตามนะคะสระอีเหมือนหลังคาบ้าน ตัวนี้ก็เหมือนกันแล้วเวลา เราเขียนนะคะ ตะกี้สระอาครูจี สระอาครูจีบอกว่ามันเหมือนกับอะไรคะ เหมือนคันล่มใช่ไหมคะนี่มีสระอาใช่ไหมตะกี้แกไม่ได้บอกไปนะคะ เหมือนคันล่มเลยค่ะนี่ล่มนี่ล่มนะ นี่ล่มนะคะ นี่ล่มนะ ล่มนะคะนี่ล่มนะคะ ตัวนี้มันคันล่มเลยนะคะเด็กๆพูดตามนะคะสระอาเหมือนคันล่มสระอาเหมือนคันล่ม สระอีเหมือนหลังคาบ้านมีเสาทีวีนะคะเด็กจำได้นะคะต่อไปเด็กๆก็มาดูต่อ เด็กๆก็มาดูต่อนะคะ ตัวนี้เป็นรูปภาพเต่านะคะจะแทนรูปพยัญชนะตัวใดคะพยัญชนะไทยนะคะหรืออัลฟาเบตไทยนะคะ จะแทนด้วยอะไรก็จะแทนด้วยตอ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  ตอประตักได้ไหม no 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 ต้องเป็นต่อเต่าเด็กก็คือ ต่อเต่าแล้วก็ใส่สระอีหลังคาบ้านมีเสาทีวี พิมพ์มาอย่างนี้นะคะลองดูนะคะแล้วเราก็ฝึกอ่านตอ เต่า ตออี ตีนะคะอ่านว่าตีตออีตี ตอเต่าสระอีอ่านว่าตออีตีข้ออื่นก็เหมือนกันนะคะสอเสือสระอีอ่านว่าสออีสีลองทำดูนะคะ ว่าทำได้หรือเปล่านะคะ ทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะลองฝึกฝนดูนะคะ อันนี้คุณครูจะเพิ่มระดับขึ้นมาให้อีกหน่อยนึงเพราะว่าเราเริ่มจาก พยัญชนะได้แล้วนะคะก็เลยจะให้ลองผสมคำดูนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวจะลองให้ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้นะคะ โอเคค่ะอันนี้สระอานะสระอาของนี่นะคะนี่คือสระอี นะของใบงานชีที่2นะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย โอเค <laughs> Stop.